คุณเคยรู้ไหมคะ ว่าทำไมช่วงหลังๆนี้ เราถึงรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น เวียนหัวบ่อย หรือบางวันแค่เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้น ก็หอบเหมือนวิ่งมาราธอน ทั้งอีที่เมื่อก่อนเราเคยทำได้สบายใช้หลายคนมักคิดว่าเป็นเพราะอายุเพิ่มขึ้น ร่างกายก็เลยอ่อนแรงลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความจริงแล้ว มันอาจไม่ใช่แค่นั้นค่ะ หลายคนพอเริ่มอายุเกิน 50 ปี ก็เริ่มได้ยินคำว่าความดันสูงหรือหลอดเลือดตีบ จากหมอบ่อยขึ้น บางคนกินยาควบคุมความดันมาหลายปี แต่ตัวเลขก็ไม่เคยนิ่งสักที จนบางครั้งรู้สึกหมดหวัง เหมือนสุขภาพของเราค่อยถดถอยไปทีละนิด โดยไม่รู้ตัว แต่คุณรู้ไหมคะว่าความดันสูงจริง ๆ แล้วมีสาเหตุมาจากอะไร ไม่ใช่เพียงแค่การกินเค็ม หรือการเครียดเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งเล็กๆในร่างกายที่เรามองไม่เห็น นั่นคือหลอดเลือดของเรา หลอดเลือดเปรียบเหมือนถนนที่ส่งพลังชีวิตไปทั่วร่างกาย ถ้าถนนนี้สะอาด โล่งและแข็งแรง เลือดก็จะไหลเวียนได้ดี ทุกอวัยวะก็จะทำงานได้เต็มที่ แต่ถ้าหลอดเลือดเริ่มสกปรกมีคราบไขมันหรือของเสียเก้าเก้าผนัง หลอดเลือดแข็ง ตัวเลือดก็จะไหลช้าลงหัวใจ ก็ต้องทำงานหนักขึ้น ความดันจึงพุ่งสูงขึ้น และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของหลายโรคที่เรากำลังเผชิญอยู่ ข่าวดีคือยังมีวิธีง่ายๆ ที่ช่วยฟื้นหลอดเลือดให้กลับมาสะอาดและยืดหยุ่นอีกครั้งได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาแพงหรืออาหารเสริมต่างประเทศ วันนี้หมอจะมาเผย วิธีธรรมชาติ ที่หลายคนอาจมองข้ามแต่ได้ผลจริงสำหรับผู้ที่อยากมีหัวใจแข็งแรงขึ้นทุกวัน เพียงแค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กที่เราทำได้ในทุกเช้า หมออยากให้คุณเปิดใจและฟังจนจบ เพราะบางทีคำตอบของสุขภาพดีอาจอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดก็ได้ค่ะ หลายคนเชื่อว่าเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ย่อมเสื่อมไปตามธรรมชาติ หัวใจเต้นช้าลงหลอดเลือดแข็งตัว และความดันก็สูงขึ้นเอง แต่ความจริงแล้วอายุไม่ใช่ตัวการหลักอย่างที่เราคิดเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้หลอดเลือดของเราค่อยอ่อยอ่อนแอ และตีบตันกลับมาจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่เราทำซ้ำทุกวัน โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังทำร้ายตัวเราอยู่เงียบ หมออยากคุณลองนึกภาพว่าหลอดเลือดของเราเปรียบเหมือนท่อน้ำในบ้าน ถ้าท่อน้ำสะอาดน้ำก็ไหล ได้ดีไม่มีแรงดันสะสม แต่ถ้าภายในท่อเริ่มมีคราบตะกรันเกาหนาขึ้นเรื่อยๆน้ำก็จะไหลช้า แรงดันในท่อก็เพิ่มขึ้น จนวันหนึ่งท่ออาจแตกได้ หลอดเลือดของเราก็เหมือนกันค่ะ ผนังหลอดเลือดของเรามีชั้นบางๆที่เรียกว่า endothelium ซึ่งทำหน้าที่สำคัญมาก มันคือเกราะป้องกันภายในหลอดเลือด คอยควบคุมให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่น ไม่ติดขัด และยังเป็นตัวช่วยผลิตสารหนึ่งที่ชื่อว่า ไนตริกออกไซด์ ไนตริกออกไซด์ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายสัญญาณไฟเขียว ให้หลอดเลือดขยายตัวและผ่อนคลาย เมื่อหลอดเลือดขยายได้ดี ความดันก็จะลดลง เลือดก็ไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ได้ทั่วถึง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรากินน้ำตาลหรือแป้งมากเกินไปเป็นเวลานาน น้ำตาลเหล่านั้นจะเข้าไปทำลายผนังชั้นนี้อย่างช้าทำให้เอนโดทีเลียมเสียหาย ร่างกายก็จะผลิตไนตริกออกไซด์ได้น้อยลง พอไม่มีสารนี้เพียงพอหลอดเลือดก็หดตัวแข็งไม่ยืดหยุ่น เลือดที่เคยไหลได้ดี จึงไหลยากขึ้น หัวใจต้องบีบตัวแรงขึ้น เพื่อดันเลือดให้ไปถึงส่วนต่างของร่างกาย นั่นคือเหตุผลทำไมความดันของเราถึงสูงขึ้น เรื่อย แม้เราจะกินยามานานหลายคนอาจสงสัยว่า แล้วทำไมต้องโทษน้ำตาลไม่ใช่ไขมันหรือคอเลสเตอรอลเหรอคำตอบคือไขมันจริงๆ แล้วไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราเคยเข้าใจ แต่เมื่อผนังหลอดเลือดถูกน้ำตาลทำลายไขมันก็จะไปเกาะซ่อมแซมบริเวณนั้น เหมือนเราปะรอยโรในท่อด้วยกาว ถ้าเรายังไม่หยุดต้นเหตุความเสียหายก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ไขมันก็จะเกาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนหลอดเลือดตีบ และอย่าลืมว่าในยุคนี้เรากินอาหารแปรรูปมากขึ้น ทั้งขนมปังขาว น้ำตาลเครื่องดื่มหวาน อาหารเหล่านี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลา เอนโดทีเลียมก็ถูกทำร้ายทุกวัน จนร่างกายเราผลิตไนตริกออกไซด์ได้น้อยลงไปเรื่อยๆผลที่ตามมาคือเลือดไหลเวียนไม่ดี มือเท้าเย็น ปลายประสาทชาเหนื่อยง่าย และบางคนเริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกเป็นระยะเจือโดยไม่รู้ว่านั่นคือสัญญาณเตือนของหลอดเลือดที่กำลังตีบตันอยากให้คุณจำไว้ว่าไนตริกออกไซด์คือหัวใจของระบบไหลเวียนเลือด ถ้าเราดูแลให้ร่างกายสร้างสารนี้ได้เพียงพอ หลอดเลือดของเราก็จะยืดหยุ่นและสะอาดอยู่เสมอ แต่ถ้าขาดมัน แม้จะกินยาลดไขมันหรือยาความดันมาแค่ไหน ก็เป็นเพียงการแก้อาการชั่วคราวเท่านั้น เพราะต้นเหตุยังอยู่นี่แหละ คือสาเหตุแท้จริงของความดันสูง และหลอดเลือดตีบ ไม่ใช่ อายุ ไม่ใช่ไขมัน แต่คือการที่หลอดเลือดของเราสูญเสียความสามารถตามธรรมชาติในการดูแลตัวเอง ดังนั้นหากเราอยากฟื้นฟูสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สิ่งแรกที่ต้องทำคือฟื้นฟูผนังเอนโดทีเลียม และกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไนตริกออกไซด์ได้มากขึ้น ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ เพียงเราเริ่มจากการปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกกินอาหารที่ดีต่อหลอดเลือด ลดของหวาน และใส่ใจการหายใจ หรือออกแดดยามเช้าร่างกายของเรา จะเริ่มเปลี่ยนแปลงทีละน้อย หมออยากให้ทุกคนเชื่อว่า แม้เราจะมีอายุ แต่หลอดเลือดของเรายังมีโอกาสกลับมาแข็งแรงได้เสมอ ขอเพียงเราเข้าใจต้นเหตุ และเริ่มต้นดูแลมันอย่างถูกวิธี ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราได้ยินคำเตือนสำคัญว่า อย่ากินของมันนะ เดี๋ยวไขมันในเลือดสูง หรือคอเลสเตอรอลคือศัตรูของหัวใจ จนเราซึมซับและเชื่อว่าทุกอย่างที่มีไขมันคือสิ่งต้องห้าม หลายคนเลิกกินไข่แดง งดเนื้อสัตว์ งดน้ำมันทุกชนิด แล้วหันไปกินอาหารไขมันต่ำหรืออาหารที่โฆษณาว่าไม่มีคอเลสเตอรอล แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ แม้เราจะพยายามอย่างนั้น สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของเราก็ยังไม่ดีขึ้น ความดันยังคงสูง และระดับไขมันในเลือดก็ยังแกงอยู่ตลอดเวลา หมออยากบอกความจริงกับทุกคนตรงนี้เลยค่ะ ว่าเราเข้าใจผิดว่าไขมันคือศัตรู ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ไขมันคือเพื่อนของร่างกาย ถ้าเราเลือกชนิดที่ถูกต้อง ไขมันดีจะช่วยให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติและแข็งแรงขึ้นจริง ๆ แล้วไขมันดีมีหน้าที่สำคัญมาก มันช่วยสร้างฮอร์โมนในร่างกายหลายชนิด เช่นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรานอนหลับดี มีพลังชีวิต และยังช่วยให้ระบบประสาททำงานได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ไขมันยังเป็นส่วนประกอบหลักของเยื่อหุ้มเซลล์ทั่วร่างกาย หากเราไม่มีไขมันดีเพียงพอเซลล์ก็จะอ่อนแอเสื่อมสภาพเร็วขึ้น และเกิดการอักเสบได้ง่าย หลายคนที่ลดไขมันจนเกินไป มักเริ่มมีอาการผิวแห้ง เหนื่อยง่าย สมองมึนงงหรืออารมณ์แปรปรวน นั่นเป็นเพราะร่างกายขาดไขมันดีที่ใช้ในการสร้างพลังงานและสมดุลฮอร์โมนตามธรรมชาติ และที่สำคัญไขมันดีเหล่านี้ยังช่วยวิตามินบางชนิด เช่น วิตามิน A D E K ถูกดูดซึมได้ดีขึ้นอีกด้วย สิ่งที่ทำร้ายหลอดเลือดจริง ๆ ไม่ใช่ไขมันอย่างที่เราคิด แต่คือตัวร้ายที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ น้ำตาลและอาหารแปรรูป ทุกครั้งที่เราดื่มน้ำหวาน กินขนมปังขาว หรืออาหารที่ผ่านการปรุงแต่งมากเกินไป น้ำตาลเหล่านั้นจะเข้าไปสร้างการอักเสบในร่างกายทำให้ผนังหลอดเลือดเสียหาย เหมือนถูกขูดซ้ำมันทุกวัน จนเอนโดทีเลียม ชั้นผนังหลอดเลือดที่ควรเรียบและยืดหยุ่นเริ่มหยาบและแข็งตัว พอเอนโดทีเลียมเสียหาย ร่างกายจะส่งคอเลสเตอรอลไปซ่อมบริเวณนั้น เหมือนเราส่งปูนไปอุดรอยรั่วของกำแพง เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าเรายังไม่หยุดกินน้ำตาล หรืออาหารแปรรูปผนังหลอดเลือดก็จะถูกทำร้ายซ้ำทัน ร่างกายก็จะส่งคอเลสเตอรอลไปซ่อมเรื่อยๆคราบไขมันจึงสะสมมากขึ้น จนหลอดเลือดตีบและไหลเวียนไม่ดีในที่สุด ดังนั้นการไปโทษคอเลสเตอรอลว่าเป็นต้นเหตุของหลอดเลือดตีบ จึงเหมือนเราต่อว่าคนที่พยายามช่วยซ่อมบ้าน ทั้งที่ตัวต้นเหตุจริง ๆ คือไฟไหม้จากน้ำตาลและอาหารแปรรูปต่างหาก หมออยากให้เรามองไขมันใหม่อีกครั้งค่ะ เพราะในร่างกายของเราเองก็มีทั้งไขมันดีและไขมันไม่ดี ถ้าเรารู้จักเลือกกินอย่างถูกต้อง ไขมันดีอย่างโอเมก้า3จากปลาทะเล น้ำมันมะกอกหรืออะโวคาโดจะช่วยลดการอักเสบ ฟื้นฟูหลอดเลือด และทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ส่วนไขมันเลวอย่างทรานส์แฟตจากอาหารทอดซ้ำ น้ำมันพืชราคาถูกหรือขนมกรุบกรอบควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด และอีกสิ่งหนึ่งที่หมออยากฝากไว้ก็คือ หยุดหยุดโทษอายุเพราะหลอดเลือดไม่ได้เสื่อม เพียงเพราะเราแก่ขึ้น แต่เพราะร่างกายขาดสารอาหาร และพฤติกรรมที่ดูแลมันอย่างถูกวิธี ต่างหาก หมอเคยเห็นคนวัย 70 ที่ยังวิ่งออกกำลังกายได้ทุกเช้า เพราะเขารู้จักกินอาหารที่ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น และรู้จักพักผ่อนอย่างเพียงพอ ในขณะเดียวกัน คนอายุเพียง 40 กว่ากลับต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะหัวใจขาดเลือดทั้งหมด ขึ้นอยู่กับทางเลือกในแต่ละวันของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีสุขภาพดีในวัยนี้ สิ่งสำคัญคือ ไม่ใช่การงดไขมันทุกชนิด แต่ต้องเลือกไขมันที่ดี และลดสิ่งที่ทำร้ายหลอดเลือดจริง ๆ อย่างน้ำตาลและอาหารแปรรูป หากเราทำได้ หลอดเลือดของเราจะสะอาดขึ้น หัวใจก็จะเบาแรงขึ้น ความดันก็จะค่อยลดลงเอง ตามธรรมชาติ หมออยากให้ทุกคนจำไว้ว่าสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องของยาหรืออายุ แต่เป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจที่ถูกต้องต่อร่างกายของเราเองค่ะ ถ้าเราเลิกกลัวไขมันเลิกเข้าใจผิด และเริ่มปรับพฤติกรรมทีละนิดในทุกวัน หลอดเลือดที่เคยแข็งตัวก็สามารถกลับมายืดหยุ่นได้อีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว สุขภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการงดทุกอย่าง แต่มาจากการเลือกอย่างฉลาดและเข้าใจธรรมชาติของร่างกายเรา และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ หัวใจของคุณจะขอบคุณตัวเองในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสอีกครั้งค่ะ ในวัยที่เกิน 55 ปีขึ้นไป หลายคนอาจเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นเหมือนเดิม หัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อเดินขึ้นบันไดนิดเดียว หรือบางครั้งก็มีอาการเหนื่อยง่ายๆ หน้ามืดหรือขาเย็น โดยไม่ทราบสาเหตุ หมออยากให้ทุกคนรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องชราตามวัยอย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่เกิดจากหลอดเลือดที่เริ่มเสื่อม และการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีเหมือนเดิม ซึ่งข่าวดีคือ ร่างกายของเรายังสามารถฟื้นฟูได้ด้วยวิธีธรรมชาติแบบง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ทุกวัน หัวใจของการฟื้นฟูหลอดเลือดอยู่ที่การกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ไนตริกออกไซด์สารเล็กที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง แต่มีบทบาทยิ่งใหญ่ มันช่วยให้หลอดเลือดยืดขยายตัวได้ดีๆทำให้เลือดไหลเวียนคล่องหัวใจทำงานเบาลง และยังช่วยลดความดันได้ตามธรรมชาติ หากร่างกายขาดสารนี้ หลอดเลือดจะค่อยแข็งตัว การไหลเวียนเลือดช้าลง และหัวใจก็ทำงานหนักขึ้นทุกวัน หมออยากให้ทุกคนเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน นั่นคือตากแดดตอนเช้า 10-15 นาที เพื่อกระตุ้นไนตริกออกไซด์ เพียงแค่ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ และออกไปยืนรับแสงแดดยามเช้า ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แสงแดดอ่อนนอนแจนจะช่วยให้ผิวหนังสร้างไนตริกออกไซด์ได้มากขึ้น โดยธรรมชาติ พร้อมกับกระตุ้นการสร้างวิตามินดีที่ดีต่อหัวใจและกระดูกอีกด้วย แสงแดดยามเช้าของไทยอบอุ่นกำลังดี ไม่ร้อนจนเกินไป หมอแนะนำให้เดินเล่นเบาๆหรือรดน้ำต้นไม้ตอนนั้น จะยิ่งช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น รู้สึกสดชื่นตั้งแต่เช้า ขั้นตอนต่อไปคือหายใจลึกทางจมูก เพราะการหายใจลึกและช้าโดยใช้จมูก ไม่ใช่ปากจะช่วยให้ปอดได้รับออกซิเจนเต็มที่ และร่างกายสามารถผลิตไนตริกออกไซด์เพิ่มขึ้นในช่องจมูก การฝึกหายใจแบบนี้ เพียงวันละไม่กี่นาที ช่วยให้หัวใจเต้นช้าลงความดันลดลง และจิตใจก็สงบขึ้นอีกด้วย ลองนั่งนิ่งๆหลับตาหายใจเข้าทางจมูก4วินาที กลั้นไว้ 2 วินาที แล้วค่อยผ่อนออกทางจมูก อีก 6 วินาทีทำแบบนี้ 10 รอบต่อวัน หลอดเลือดของคุณจะเริ่มตอบสนองดีขึ้น ภายในไม่กี่สัปดาห์ ต่อมาคือเรื่องของอาหาร หมออยากให้ทุกคนจำไว้ว่า สิ่งที่เรากินทุกวันคือยารักษาโรคที่ดีที่สุด รับประทานอาหารที่มีแมกนีเซียม และวิตามิน K2 เพราะแร่ธาตุทั้งสองนี้เป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดแมกนีเซียม ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจผ่อนคลาย ส่วนวิตามิน K2 จะพาแคลเซียมไปอยู่ในกระดูก แทนที่จะไปสะสมในหลอดเลือด อาหารที่อุดมด้วยแมกนีเซียมได้แก่เมล็ดฟักทองกล้วย และถั่วต่างๆส่วนวิตามิน K2 พบมากในไข่แดงเนยแท้ และชีสจากนมวัว ที่เลี้ยงด้วยยาถ้าเราเติมสิ่งเหล่านี้ลงในอาหารประจำวันหลอดเลือดจะสะอาดขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยาอีก เคล็ดลับหนึ่งที่หมออยากแนะนำคือ ดื่มโกโก้ดิบ plus บีทรูททุกเช้า ช่วยฟื้นหลอดเลือดให้สะอาด นี่เป็นสูตรธรรมชาติที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มผู้สูงอายุยุโรปและญี่ปุ่น เพราะง่ายประหยัดและได้ผลจริง โกโก้ดิบเป็นแหล่งของสารโพลีฟีนอลที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น และลดการอักเสบภายในร่างกาย โกโก้มีโพลีฟีนออลสูง ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น สารโพลีฟีนอลในโกโก้จะช่วยให้เยื่อบุหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น เหมือนการทานอาหารเสริมที่ธรรมชาติมอบให้โดยไม่ต้องพึ่งเคมีภัณฑ์ เมื่อหลอดเลือดยืดหยุ่นดี เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจ สมองและขาได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกัน บีทรูทช่วยร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์มากขึ้น บีทรูทมีสารไนเตรตธรรมชาติที่เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะถูกเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์โดยอัตโนมัติ หมอเคยมีคนไข้หลายคนที่เริ่มดื่มน้ำบีทรูทเพียงครึ่งแก้วทุกเช้า แล้วพบว่าความดันโลหิตลดลงในเวลาไม่ถึง1 เดือน สีหน้าดูสดใสขึ้น และรู้สึกว่าขาไม่เย็นอีกต่อไป สูตรนี้ทำได้ง่ายมาก ทำเป็นเครื่องดื่มง่ายๆที่บ้านได้ทุกวัน แค่เตรียมโกโก้ดิบ1ช้อนชาบีทรูทสด หรือผงบีทรูทครึ่งหัว เติมน้ำอุ่น1แก้ว แล้วคนให้เข้ากัน หากชอบรสหวานเล็กน้อย สามารถเติมน้ำผึ้งแท้ได้เล็กน้อย ดื่มทุกเช้าหลังตื่นนอนก่อนอาหาร จะช่วยให้หลอดเลือดเริ่มทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ช่วงเช้า นอกจากนั้น หมอยังอยากให้ทุกคนเพิ่มกิจกรรมเล็กๆที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เช่น การเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้า การยืดกล้ามเนื้อเบาๆตอนเช้า หรือการนวดขาและเท้าด้วยน้ำอุ่นก่อนนอน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้จะช่วยให้หลอดเลือดของคุณไม่แข็งตัว และหัวใจได้พักจากการทำงานหนัก สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ เพราะการฟื้นฟูหลอดเลือดไม่ใช่เรื่องของวันสองวัน แต่คือผลลัพธ์ของการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง ในทุกเช้า หมออยากให้ทุกคนลองเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาตากแดดสูดหายใจลึกอีก ดื่มโกโก้บีทรูทแล้วเดินช้าสัก10 นาที ร่างกายของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณไม่คิดมาก่อน หัวใจจะเต้นเบาขึ้น ความดันลดลง มือเท้าอุ่นขึ้น และสำคัญที่สุด คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เหมือนย้อนกลับไปเป็นวัยหนุ่มสาว เพราะหลอดเลือดที่สะอาด และยืดหยุ่นคือกุญแจของความอ่อนเยาว์ที่แท้จริงค่ะ อย่ารอให้ร่างกายป่วยก่อนถึงจะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพดี ไม่ได้เกิดจากการใช้ยาราคาแพง หรือรอให้หมอรักษาเมื่อสายเกินไป แต่มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราทำในทุกวัน ตั้งแต่เช้าที่เราตื่นขึ้นมา หมออยากให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความตั้งใจว่าร่างกายของเรายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แม้อายุจะมากขึ้นก็ตาม แค่เริ่ม ดื่มทุกเช้าแค่แก้วนี้ เครื่องดื่มที่ช่วยฟื้นฟูหลอดเลือดจากธรรมชาติอย่างโกโก้และบีทรูทรวมถึงการออกไปรับแดดยามเช้า หายใจลึก และกินอาหารที่มีประโยชน์ คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ หัวใจจะเต้นเป็นจังหวะที่สงบขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้นมือเท้า อุ่นขึ้น และรู้สึกเหนื่อยน้อยลงในทุกวัน ร่างกายจะค่อยแข็งแรงจากภายใน โดยไม่ต้องพึ่งพายาแรง หรือการรักษาที่ซับซ้อนสุขภาพดี ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลของการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง หมอเห็นผู้สูงอายุหลายคนก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพียงเพราะพวกเขาเริ่มลงมือทำในวันนี้ ไม่ต้องรอให้วันพรุ่งนี้มาถึง เพราะทุกวันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หมออยากให้คุณเชื่อว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการดูแลหัวใจของตัวเอง เริ่มต้นจากสิ่งง่ายไหนที่อยู่ตรงหน้า และทำด้วยความตั้งใจ ความเปลี่ยนแปลงจะค่อยปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน และก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพดีจากหมอในทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟื้นฟูหัวใจ การดูแลหลอดเลือด หรืออาหารที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวัน เพราะหมออยากอยู่เคียงข้างคุณในทุกก้าวของการดูแลสุขภาพ ให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวสดใสและมีพลังไปด้วยกันค่ะ